สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม ยามเช้าเช้า อากาศบึงกาฬก็เริ่มหนาวแล้วครับผม อันนี้ก็มานั่งต่อคืนให้ เอฟ ซี ครับผม เป็นคืนดักไก่ รูปแบบก็จะเป็นสี เอ่อ เหมือนสีจีวรพระครับผม สายเอ็นก็จะเป็น รูปแบบ เอ่อ เม็ดมะขามครับผม สีของเม็ดมะขาม พรางตาที่สุดครับผม อันนี้เป็นผีเสื้อครับผม มานั่งประกอบให้ครับผม เผื่อ เอฟ ซี สนใจก็สอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม ทางไลน์ก็เบอร์นี้ครับผม แอดไลน์เลยครับผม เพิ่มเพื่อนเลย นี่ก็ประกอบไปครับผม ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เช่นเคยครับผม มาประกอบครับผม ตัวนี้คือ เข้าหลักแล้วครับผม พันหลักแล้วก็ นี่ครับผมเป็นผีเสื้อสองข้างก็สิบห้าหลักก็อยู่ประมาณสามสิบบ่วง มาชมครับผม ลักษณะการต่อก็ ห่วงกลมครับผม เต็มข้อเลย ก็จะเป็นห่วงกลมสแตนเลสครับผม สองชั้น มือดำหน่อยครับผมทำงาน พันหลักแล้วก็มาเข้าห่วงต่างหากครับผม จะผูกแล้วก็ จะเป็นห่วงกลมนี้ครับผมนี่ แล้วก็ล็อกอีกครั้งหนึ่ง ก็เคยลงคลิปไปให้ เอฟ ซี ได้รับชม เผื่อ เอฟ ซี ไม่มีเวลาครับผมก็สอบถามโดยตรงเลย เผื่อ เอฟ ซี ชอบแบบไม่มีรังเก็บแล้วก็ ใส่รังเก็บไม่ใส่รังเก็บก็ได้ครับผม ตัวนี้เป็น พี อี สาย พี อี ด้านหน้า ใช้เช็คจุด แล้วก็ เวลาเข้าจะเข้าเต็มข้อครับผม ถ้าเป็นห่วงเอสก็มันจะตะแคงนิดหน่อย ก็จะเป็นห่วงครับผม ลักษณะ อีกด้านหนึ่ง ก็ผูกเหมือนเดิม สิบห้าหลักก็สามสิบบ่วง ปักรอบไก่ครับผม ปักรอบไก่ต่อ ถ้าเป็นคืนทางก็หลักเดียว สิบห้าหลัก คืนทางใช้ตีแล้วก็ คืนทางในชุดเดียวกันครับผม ห่วงกลมนี่เวลารูดมันจะเต็มคอครับผมเนาะนี่เอา เอฟ ซี ดู นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ผม นี่เป็นผีเสื้อ เวลาปัก ก็จะปักง่ายๆครับผม จะตรงแบบนี้ เวลารูด จะวิ่งเร็วหน่อย จะวิ่งเข้าขาเลยครับผม ถ้าเกาะแป๊บเดียวครับผม เวลาเกาะเนาะ มันจะเด้งเลย นี่ จะเข้าเต็มข้อเลยครับผม เวลา ลูดเข้าขาก็จะเต็มข้อเลย นี่ผีเสื้อครับผม ขนาดปกติหลักปกติ ปกติก็หลักปกติก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่ผมก็ลืมแล้ว เดี๋ยวบอกอีกทีครับผม ถ้าปักลงก็จะอยู่ประมาณพื้นประมาณนี้ครับผม เนาะให้ติดกับพื้นประมาณนี้แหละครับผม ก็จะเป็นสีที่ พรางตาที่สุดครับผมเนาะ เพราะว่าสายตาของเขาก็ ค่อนข้างมองเห็นทั้งเจ็ดสีครับผมเนาะ เอาไปปักเนี่ยบางทีเดินไปเดินมาก็เหยียบของตัวเองครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตครับผม วันนี้ก็ไปเที่ยวอุตรดิตถ์หนึ่งท่านครับผม เดี๋ยวแจ้งอีกทีครับผม รถมาก็ประมาณ บ่าย สองนัดแล้วครับผม นัดรถแล้ว อากาศบึงกาฬก็เริ่มหนาวแล้วผม ปีนี้จะหนาวไหม ท่านที่ออกไปเที่ยวป่าก็ขอให้มันหมานนะผม เป็นสาย พี อี เบอร์ร้อยครับผม ตีเกลียว วัดทุกอันครับผม สายหน้านี่วัด ทุกอัน มันจะได้เท่ากันทุกอัน แล้วก็บ่วงมันจะได้ ไม่ยาวไม่สั้น แล้วก็ จะไม่ผิดรูปที่ว่าอันนึงยาวอันนึงสั้นครับผมเนาะวัดทุกอันครับผมวัดทุกอัน บางทีผมก็รีบเก็บไปแบบ ไม่ได้มัดดีเนาะแต่ว่าวัดทุกอันครับผม สายหน้านี่ก็วัดทุกอัน ต้องจุดครับผม พี อี นี่ ค่อนข้างเหนียวแล้วก็แข็งต้องจุดไฟแช็กจุดครับผมถ้าตัดแล้วก็มันจะขายตัวออกเหมือนเดิม นี่นะ อืม ก็ต้องวัดทุกอันนะผมสายหน้านะ สายหน้าก็คือตัวนี้ จากตรงนี้มาตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นรูปแบบผีเสื้อลักษณะนี้ครับผม แล้วก็ไปต่อสายโยงอีกที ลักษณะ ขนาดบ่วงก็อยู่ที่ สี่จุดห้า เช่นเคยครับผมติดเร็ว ถ้า เอฟ ซี ต้องการบ่วงใหญ่ๆก็ขนาดพิเศษครับผมก็ คุยกันได้อีกครับผมเพราะว่ามันเป็นบ่วงพิเศษอันนี้ก็ทำปกติครับผมขนาดปกติ ที่ใช้ปกติทั่วไป ก็ สี่จุดห้า หรือ ห้า นิ้วอยู่ประมาณนี้ครับผม สี่จุดห้า คือความกว้างครับผม วัดด้วยไม้บรรทัดก็เป็นนิ้วครับผม ไม่ได้วัดเป็นเซนครับผม ถ้า สี่จุดห้า นี่พอดีแล้วผม ความกว้าง สี่จุดห้า ทิ้งท้ายครับผมเผื่อ เอฟ ซี ชื่นชอบก็สอบถามได้ครับผม ทางไลน์หรือทางเฟซครับผมเฟซก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อ แล้วก็ทางไลน์ก็ ร้านบ่าวบึงกาฬเนี่ยผม ไม่มี ไอ ดี ครับผมเพิ่มเพื่อนได้เลย อันนี้คือส่วนหนึ่งเอามาให้รับชมครับผมเพราะว่าไม่ได้อัปเดตนานแล้ว มัวแต่ทำครับผมก็เลยไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่ ก็ฝากขอบคุณเช่นเคยครับผมเมื่อวานนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าชุดนี่แหละ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมเนาะ อีกท่านหนึ่งเอาไปเจ็ดชุดก็ฝากขอบคุณครับผมฝากขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับผมที่สนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยโอเคครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากทิ้งท้ายครับผมเนาะโอเคครับผม นี่ อันนี้คือทำยังไม่ได้ต่อนะเดี๋ยวก็ต่ออีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับครับผมไป